สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ สอนโดยคุณครูมรกต พดุงเศรษฐกิจ หรือนักเรียนจะเรียกว่าครูกฎก็ได้นะคะสำหรับในคลิปแรกเนี่ย เราก็จะใช้เอกสารประกอบการเรียน ก็คือให้นักเรียนนำหนังสือวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างในหน้าจอนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องพุทธประวัติ ซึ่งเนื้อหาก็จะอยู่ในหน้าที่ 9 ถึงหน้าที่ 12 เรียนเตรียมเอกสารพร้อมแล้วนะคะ เราจะเริ่ม เรียนกันเลยนะคะ เรามารู้ความหมายของ คำว่าพุทธประวัติก่อนนะคะ พุทธประวัติหมายถึงประวัติของ พระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของศาสนาพุทธนะคะ ซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เราก็จะเริ่ม ตั้งแต่เหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานนะคะ ซึ่ง3เหตุการณ์เนี่ย ประสูติก็หมายถึงการเกิดของพระพุทธเจ้านะคะและตรัสรู้ก็หมายถึงการค้นหาทางพ้นทุกข์ของพระพุทธเจ้า ส่วนปรินิพพานก็คือการสิ้นพระชนม์หรือการตายของพระพุทธเจ้านั่นเองเหตุการณ์3อย่าง ของพระพุทธเจ้าที่นักเรียนระดับป.1 ต้องเรียนรู้ก็คือการประสูตินะคะ การประสูติหมายถึงการเกิดของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่ง พระพุทธเจ้าจะประสูติในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ ใต้ต้นสาละ ที่สวนลุมพินีวันนะคะ ซึ่งปัจจุบันสวนลุมพินีวันเนี่ยตั้งอยู่ในประเทศเนปาลนะคะ ซึ่งเป็น บริเวณที่อยู่ ระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ แต่ถ้าเป็นในปัจจุบันก็ระหว่างประเทศเนปาลกับประเทศอินเดียนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ย มีพระราชบิดานะคะ ชื่อว่าพระเจ้าสุทโธทนะ และก็มีพระราชมารดาคือพระนางสิริมหามายานะคะ ทั้งสองเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ที่กรุงกบิลพัสนะคะ พอทั้งสองแต่งงานกันก็ คลอดพระพุทธเจ้าหรือ ลูกออกมาก็ได้ตั้งชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะคะเดิมเป็นชื่อเดิมของพระพุทธเจ้านะคะชื่อเดิมของพระพุทธเจ้าชื่อสิทธัตถะซึ่งแปลว่าผู้ประสบความสำเร็จตามความปรารถนา นะคะทีนี้พระเจ้าสุทโธทนะแล้วก็พระนางสิริมหามายาเนี่ย หลังจากที่คลอดเจ้าชายสิทธัตถะออกมาแล้วเนี่ยพอเวลาผ่านไป7 วันพระราชมารดาหรือพระนางสิริมหามายาก็สิ้นพระชนม์ค่ะถึงตายนั่นเองแม่ก็ตายไป นะคะทีนี้เจ้าชายสิทธัตถะก็อยู่ในความดูแลของพ่อและก็น้าสาวนะคะเลี้ยงดูมา จนกระทั่ง อายุ16 ปีนะคะ ได้แต่งงานกับนางยโสธราหรือนางพิมพาได้แต่งงานกันเจ้าชายสิทธัตถะแต่งงาน กับนางยโสธรานะคะจนกระทั่งมีพระราชโอรสหรือลูกชายหนึ่งคนนะคะ มีพระนามว่าราหุลเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีลูกเบื่อหน่ายความสุขทางโลก นะคะเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตได้รับความสุข สบายตลอดชีวิต 29 ปีพอรู้สึกเบื่อหน่ายทางโลก ก็แอบไปนอกพระราชวังแล้วก็ได้ไปพบกับเทวทูตทั้งสี่เทวทูตทั้งสี่ก็ได้แก่คนแก่คนเจ็บแล้วก็คนตายนะคะแล้วก็สมณะ ซึ่งสมณะก็หมายถึงนักบวชพระนั่นเองนะคะเทวทูตทั้งสี่นะคะ เป็น เรื่องที่พระพุทธเจ้าสงสัยว่าทำไมคนเราต้องทนทุกข์ทรมานกับเรื่องแบบนี้ตลอดชีวิตทุกคนด้วยหรือก็เลยทำให้ รู้สึกสลดใจ นะคะก็เลยออกไปบวชนะคะการบวชครั้งนี้ของพระองค์ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือพระองค์เองให้พ้นทุกข์และก็ช่วยเหลือชาวโลก ทุกคนให้พ้นทุกข์ด้วย พระองค์ก็เลยตัดสินใจว่า ออกบวชในขณะนั้นพระองค์มีอายุได้ 29 พรรษานะคะ พอหลังจากที่พระองค์ออกไปบวชแล้วพระองค์ก็ไปศึกษาตามสำนักต่างๆนะคะ โดยอาจารย์อาราธดาบสและอาจารย์ อุทกดาบสไปหลายสำนักค่ะแต่ก็ค้นหาทางพ้นทุกข์ไม่เจอนะคะแล้วก็ ไปศึกษาด้วยตนเองคือไปเรียนด้วยตนเอง ในป่าอีสิปตนมฤคทายวันเนี่ยนะคะ ก็ไปค้นหาโดยการใช้วิธีการ ทุกกรกิริยา ก็คือการทรมานร่างกายตัวเองด้วยวิธีต่างๆ เช่น กดเล็บ กัดฟัน อดข้าว จนกระทั่งร่างกายสู้ผอม แต่ว่าก็ยังไม่พบทางพ้นทุกข์ ก็เห็นว่าคงหาทางพ้นทุกข์ไม่เจอแล้วแน่นอน พระองค์ก็ เลยเปลี่ยนวิธีการบำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ย เปลี่ยนเป็นการบำเพ็ญเพียรทางจิต การนั่งสมาธินะคะ โดยใช้จิตของพระองค์นี่แหละ ซึ่งในระยะการนั่งบำเพ็ญเพียรทางจิตเนี่ย ก็จะมีสิ่งรบกวนอยู่มารประจนทั้งหลายนะคะ เพื่อขัดขวางไม่ให้พระพุทธองค์เนี่ยตรัสรู้ได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นของพระองค์ตั้งใจก็เลยทำให้พระองค์นั้นทรงตรัสรู้นะคะ ตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่พระองค์ประสูตินั่นเองนะคะ แต่คนละปีกัน ขณะที่พระองค์ตรัสรู้มีอายุ 35 พรรษาหรือ 35 ปีนะคะ สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้เป็นหลักธรรมที่ชื่อว่าอริยสัจสี่นะคะ พระองค์ทรงตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลานะคะ คงใช้เวลาถึง 6 ปีเลยนะคะ กว่าจะตรัสรู้ได้ เพราะมันต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายหลายอย่างนะคะ จนกระทั่งพอพระองค์ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็เลยออกไปแสดงธรรมครั้งแรกนะคะ เดินทางไปแสดงธรรมครั้งแรก ให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือพระอาจารย์ของพระองค์ ในตอนแรก ที่พระองค์ไปศึกษาด้วยนะคะ ซึ่งในการฟังธรรมครั้งนี้ก็เลยทำให้พระอาจารย์หนึ่งท่านบรรลุธรรม พระอาจารย์ท่านนั้นชื่อว่าโอธัญญะนะคะ เป็นผู้เห็นธรรมคนแรกเลย แล้วก็ขอให้พระพุทธเจ้านั้นบวชให้ ก็เลยทำให้กลายเป็นโลกนี้มี พระภิกษุสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้น ทีนี้ ในการเทศนาธรรมครั้งแรกให้กับปัญจวัคคีย์หรืออาจารย์ทั้ง5คนฟังเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาธรรมที่ชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตนะสูตรทำให้ทุกคนฟังแล้วบรรลุธรรมทั้ง5คนเลยนะคะ แต่คนแรกที่ขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็คือโกธัญญะ และหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วหลัง ก็ออกไป สั่งสอนประชาชนเป็นเวลา 45 ปี พระองค์ก็เสด็จปรินิพพานนะคะ ปรินิพพานก็หมายถึงการสิ้นพระชนม์หรือการตายของพระพุทธเจ้านั่นเอง พระพุทธเจ้า ปรินิพพานที่ใต้ต้นสาละนะคะ ที่เมืองกุสินารา ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 อีกครั้งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเดียวกัน 3 เหตุการณ์แต่คนละปีเกิดขึ้นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ ในขณะนั้นพระพุทธองค์มีพระชนมายุ 80 พรรษา นะคะ หลังจากสิ้นพระชนม์ไปแล้ว 7 วัน จึงมีการถวายพระเพลิงพระสรีระของพระพุทธองค์นะคะ ซึ่งในวันนั้นเราก็จะเรียกว่าวันอัฐมีบูชานะคะ 3 เหตุการณ์ของพระพุทธเจ้า 1. ประสูติ 2. ตรัสรู้ และ 3. ปรินิพพานนะคะ 3 เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เกิดวันสำคัญทางศาสนา เราเรียกว่าวันวิสาขบูชานั่นเองนะคะเอาละค่ะ ประวัติของพระพุทธเจ้าก็โดยย่อๆ ก็จะมีตามที่คุณครูได้อธิบาย แล้วก็ทีนี้เพื่อความเข้าใจมากขึ้น ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ ในหน้าที่ 11 นะคะ เราจะลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ในข้อที่ 2 ใหญ่นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ คุณครูจะอ่านคำสั่งให้ฟังก่อนนะคะ นักเรียนนำหมายเลขหน้าข้อความมาเรียงลำดับเหตุการณ์ เกี่ยวกับพุทธประวัติลงในช่องวงรีเหตุการณ์ก็จะมีด้วยกัน 6 เหตุการณ์นะคะ 1. นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ 1. อภิเษกสมรสค่ะ อภิเษกสมรสนี่แปลว่าการแต่งงาน 2. ตรัสรู้ ตรัสรู้ ก็หมายถึงการค้นหาทางพ้นทุกข์ 3. ตัดสินพระทัย ออกผนวก ตัดสินพระทัยออกผนวกก็หมายถึงการตัดสินใจออกไปบวชนั่นเอง 4. พระมารดาสวรรคต พระมารดาแปลว่าแม่ สวรรคตแปลว่าตายก็คือแม่ตาย 5. ดับขันธปรินิพพานนะคะ ดับขันธปรินิพพานก็คือ สิ้นพระชนม์หรือตายนั่นเองนะคะ 6. มีพระโอรสนามว่าพระราหุลนะคะ มีลูกชื่อพระราหุลนั่นเอง ทั้ง 6 เหตุการณ์นี้นักเรียนคิดว่า เหตุการณ์อะไรที่มาก่อนเพื่อนเลย ใครตอบได้บ้างคะ การที่ 4 ใช่ไหมคะ เพราะว่าคลอดมาได้ 7 วัน พระมารดาก็สวรรคต เราก็เอา หมายเลข 4 ด้านหน้าเนี่ยค่ะ หมายเลข 4 ด้านหน้ามาเติมไว้ข้างล่างนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่ 2 หลังจากแม่ เสียชีวิตไปแล้ว มีเหตุการณ์อะไรอีกก็เลี้ยงมาจนโตจนกระทั่งอายุ 16 ปีนะคะ ก็มีการอภิเษกสมรสก็คือการแต่งงานนั่นเองก็นักเรียนนำหมายเลข1มาเติมไว้ใน ช่องที่2ต่อไป ช่องที่3หลังจากแต่งงานแล้วเป็นไงคะ มีลูกค่ะ พระโอรสนามว่าพระ ราหุลนะคะ ต่อไปหลังจากมีลูกก็เลยตัดสินใจออกบวชก็เอาหมายเลข3มาเติมนะคะ ต่อไป หลังจากออกบวชแล้วก็มีความอดทนอดกลั้น มุ่งมั่นที่จะศึกษานะคะก็คือ หมายเลข2แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์สุดท้ายก็คือ ดับขันธปรินิพพานก็คือตายนั่นเองเรียบร้อยไหมคะทุกคนทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ผ่านนะคะเปิดไปหน้าที่12ค่ะ หน้าที่12นักเรียนนำข้อความที่กำหนดให้เขียนเติมลงใน ช่องว่างให้ตรงกับเหตุการณ์ ในพุทธประวัติ นะคะเหตุการณ์ของพุทธประวัตินี้มี3เหตุการณ์ก็คือประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ในนี้เขาก็จะให้ตัวเลือกมากอไก่อ่านตามคุณครูค่ะ กอไก่ลุมพินีวัน ขอไข่ พุทธคยา คอควายพระนางสิริมหามายา งองูเมืองกุสินารา จอจานบำเพ็ญเพียรทางจิต สอชิงเผยแผ่หลักธรรมเป็นเวลา 45 ปีชอช้างอริยสัจสี่นะคะ เรามาดูกันเลยว่าเหตุการณ์ที่พระพุทธองค์ประสูติเนี่ย มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้บ้างจากข้อความด้านบนตอบได้บ้างเอ่ยพระพุทธองค์มีพระพุทธองค์เกิดที่สวนลุมพินีวันก็เอากอไก่มาเติมมีอะไรที่เกี่ยวกับการประสูติอีกคะ ผู้ที่ประสูติ พระพุทธองค์มาก็คือพระนางสิริมหามายานั่นเองนะคะ เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการประสูติก็จะมีแค่2ข้อนะคะต่อไปเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการตรัสรู้มีอะไรบ้างเอ่ย จอจานบำเพ็ญเพียรทางจิตนะคะแล้วก็ชอช้างหลักธรรมที่ได้จากการบำเพ็ญเพียรทางจิตก็คืออริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐนะคะและสถานที่ที่ทรงตรัสรู้ในปัจจุบันเรียกว่าพุทธคยาเหตุการณ์ที่3ปรินิพพานปรินิพพาน อันที่เกี่ยวข้องก็คือ งองูนั่นเองเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะคะเมืองกุสินาราและสอชิงเผยแผ่หลักธรรมเป็นเวลา 45 ปี นะคะนักเรียนเขียนสวยๆนะคะ สำหรับวันนี้ประวัติของพระพุทธเจ้าคุณครูก็เอาไว้แค่นี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะโดยฝึกอ่านนะคะเพราะว่าวิชาสังคมเป็น คำยากๆเพราะฉะนั้นต้องฝึกอ่านกับผู้ปกครองทุกวันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ